คดีหมอดูฮวงจุ้ยเขาบอกว่านะครับ ความเสียหายเกือบร้อยล้าน แล้วก็มีการหลอกลวงประชาชนหลายอย่างเช่นประวัติตัวเองอ้างว่าเป็นทายาทรุ่นสิบห้าอะไรทำนองนั้น นะครับพ่อแม่เป็นสินสงสินแสแต่ปรากฏว่าจากการตรวจสอบแหล่งข่าวที่ผมได้รับทราบมานะครับเอ่อกลายเป็นอะไร นะ ประวัติก็ไม่ถูกต้องนะขับเท็กซ่งแท็กซี่อะไรเนี่ยนะครับเออนะฮะ นะประวงประวัติก็ปกปิดนะฮะ นะครับเหมือนกับผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชนต่างๆนะครับพวกแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็มักจะนะแต่งประวัติของตัวเองขึ้นมาใหม่ นะครับชอบแต่งประวัติของตัวเองขึ้นมาใหม่นะฮะคือพวกแชร์ลูกโซ่พวกมิจฉาชีพเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมคล้ายๆกันแต่งประวัติตัวเองขึ้นมาใหม่ สู้ชีวิตบ้างละ นะครับนะเป็นคนยากจนบ้างละทำเอ่อทำมาหากินจนรวยบ้างละ มันจะคล้ายๆกันแล้วก็เสร็จแล้วก็หนึ่งแต่งประวัติตัวเองขึ้นมาใหม่ นะนะครับว่าเป็นคนเก่งคนดีสู้ชีวิตอันที่สองก็อายุน้อยร้อยล้านมันจะทำคล้ายๆกัน อันที่สามก็จะไปฟอกตัวไป จ้างพิธีกรรายการดังๆนะจ้างพิธีกรรายการดังๆนะครับเพื่อทำการฟอกตัว นะครับครั้งละหกแสนห้าแสนถ้ารายการเล็กๆก็ครั้งละสามแสนออกรายการแล้วก็ถ่ายรูปกับดาราคนดังเยอะแยะมากมาย นะครับแล้วก็เอาไปใช้ในการโฆษณาชวนเชื่อหลอกลวงประชาชนก็จะทำคล้ายๆกัน เนี่ยคดีแชร์ลูกโซ่คดีหมอดูฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะออกทีวีบ่อยแล้วก็ นะออกทีวีประเภทนี้แบบเสียตังค์ออกและมันก็จะมีรายการโทรทัศน์รายการทอล์กและมีพิธีกรที่รับจ้างอวย นะครับรับจ้างอวยนะครับอวยคนพวกนี้ จากคนธรรมดากลายเป็นคนเก่งคนดีคนเด่นคนดังไปเลยเป็นลักษณะเป็นการรับจ้างอวยก็เพราะฉะนั้นพวกพิธีกรเหล่านี้ก็มีส่วนช่วย ทำให้การหลอกลวงมันง่ายขึ้นนะนะครับนะฮะเพราะนั้นก็ฝากไปยังพิธีกรก็ต้องระมัดระวังในการเอาคนเหล่านี้มาออกรายการนะครับนะครับนะครั้งละหกแสนครั้งละสามแสนรายการเล็กๆครั้งละสามแสนรายการใหญ่ๆครั้งละหกเจ็ดแสน นะครับก็เป็นพิธีกรคนเดิมๆครับรับจ้างอวยเพราะนั้นใครจะดูรายการประเภทนี้ก็ให้รู้เลยว่า แขกรับเชิญที่มาออกรายการนั้น คือจ่ายตังมาออกเหมือนรายการโฆษณาสินค้าแต่เป็นการโฆษณาคน นะครับแล้วนะแล้วก็จะไปออกรายการที่มีดารงดาราถ่ายรูปคู่กับดาราเสียเงินหมดครับ เพราะดาราเขาต้องคิดค่าตัวนะฮะ นะครับครั้งละเป็นหลักแสนนะครับเสร็จแล้วก็พอดังเสร็จก็เป็นเจ้าของช่องรายการทีวี นะครับอย่างกรณีหมอดูฮวงจุ้ยเนี่ยก็เป็นเจ้าของรายการทีวีสองรายการ พี พี ที วี หนึ่งรายการอมรินทร์ทีวีหนึ่งรายการ พอหลังจากนั้นก็ไม่จ่ายค่าเช่าเวลารายการ จนพี่เดย์ต้องไปฟ้องศาลฟ้องหมอดูเนี่ยคนนี้นะฮะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเพราะก็ทำเป็นกระบวนการก็อาศัยสื่อมวลชนก็นะกระจายข่าวให้มันดังสร้างตัวเองมั่ง แล้วก็เสร็จแล้วก็ไป ดูฮวงจุ้ยบ้านคนดังๆเช่นบ้านหนุ่มกรรชัยบ้านคนใหญ่คนโตบ้านตำรวจบ้านทหารนักการเมืองก็ถ่ายรูปไว้ แล้วก็เอาไปใช้ในการหลอกลวงประชาชนให้คนอื่นหลงเชื่อ คุณป้าบางคนก็เสียไปตั้งเท่าไหร่ หกสิบหกล้านเนี่ยน่าสงสารนะ คนแก่นะครับไปหลอกหลอกหลอกเงินหลอกอะไรแกตั้งหกสิบหกล้าน นะครับลูกความผมก็มีโดนไปสี่ห้าแสนบาทหรือหกแสนเนี่ย จนต้องเขียนหนังสือลาตายว่ากูจะตายไปพร้อมมึงไอ้หมอดู นะครับนะ นะเขียนอย่างนี้เลยนะครับที่เขามาร้องเรียนผมนะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวัง อย่าไปหลงเชื่อ นะ นะครับไอ้คนเหล่านี้นะครับนะไอ้พวกหมอดูอะไรต่ออะไรต่างๆบางคนนะฮะที่มีพฤติกรรมเรียกเงินเรียกทองเยอะๆนะครับแล้วก็พวกแชร์ลูกโซ่ก็เยอะเดี๋ยวนี้นะ นะนะนะครับอ้างตัวเป็นบริษัทขายตรงสุดท้ายก็กลายเป็นแชร์ลูกโซ่ จากขายตรงกลายพันธุ์เป็น แชร์ลูกโซ่นะครับนะอย่างกรณีของดิไอคอนเนี่ยเห็นนะเห็นชัดเลยความเสียหายเนี่ยเป็นหลักหมื่นหลักแสนล้านเลย ผู้เสียหายจำนวนหลักหมื่นหลักแสนราย นะครับการดำเนินคดีก็ยุ่งยาก ถ้าไม่ได้สอบสวนกลางนะครับต้องชื่นชมสอบสวนกลางนะครับ นะครับมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนผมยังชื่นชมตำรวจสอบสวนกลางนะครับมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชน มีการทำงานแบบมืออาชีพก็สามารถที่จะดำเนินคดีกับ ดิไอคอนได้แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวน อยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษผมติดตามคดีอยู่ตลอดเพราะว่ามันมีกลุ่มผู้เสียหายอยู่ประมาณพันกว่าคนที่ผมกับต้นอ้อรวบรวมไว้นะครับเราก็จะเกาะติดคดีนี้ต่อไปนะครับไม่ได้ปล่อยทิ้งปล่อยวางและมีความคืบหน้าก็จะนำมาเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับอืมนะฮะ นะฮะช่วยกันเปิดการมองเห็นด้วยนะครับ คดีของ หมอดูเนี่ย ก็มีทั้งปกปิดประวัติ นะหลอกลวงเกี่ยวกับเรื่องการเอาหินมาทำกิเลนสิงโตอะไรต่างๆเนี่ยตอนแรกบอกอยู่เมืองจีนเอาทำไปทำมาแม่งอยู่แค่สระบุรีเนี่ย นะสระบุรีก็ไม่รู้ว่าจีนเทาหรือจีนอะไรนะหรือจีนเตี้ย แต่ระวังนะครับหลอกไปหลอกมานะครับอาจจะโดนจีนเตี้ยนะนะครับก็คือเจี๊ยตีน นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ นะครับ เป็นเรื่องที่ต้องต้องติดตามนะครับเรื่องหลอกลวงหลอกอะไรต่างๆเนี่ยมันทำไมมันเยอะแยะเหลือเกินนะครับนะนะฮะก็ให้ความรู้กันนะ เออนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าหมอดูฮวงจุ้ยที่เป็นข่าวเนี่ยบางคนบางท่านผมไม่ได้บอกใครเขาบอกติดการพนันด้วยนะ นะครับเขาบอกชอบเล่นการพนันนะเขาบอกแทงทีละเป็นล้านจริงหรือเปล่าไม่รู้ผมได้รับแจ้งจากข่าวเมื่อเช้านักข่าวเขา นะเอ่อเล่าให้ฟัง ถ้าติดการพนันก็จบแล้วผู้เสียหายที่โดนหลอกเงินหลอกทองไปเนี่ยรวมๆเป็นร้อยล้านเนี่ยและจะไปเอาจากไหน นะก็คงจะเอาอะไรไม่ได้ก็คงหมอดูถ้าทำผิดจริงก็ต้องติดคุกนะครับก็ขึ้นอยู่กับศาลจะตัดสินนะไม่ใช่ผมนะ นะนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วคดีนี้จะเป็นอย่างไรถ้าเป็นลักษณะหลอกลวงประชาชนก็หนักหน่อย นะครับหรือจะเป็นการฉ้อโกงเป็นปกติธุระ ทำเป็นสันดานอันนี้ก็อาจจะหนักหน่อย นะเขาเรียกฉ้อโกงเป็นสันดานคือทำเป็นประจำนะงานหลักไม่ใช่หมอดูละงานหลักคือการอะไร นะฉ้อโกงเป็นสันดานใช้คำนี้กันสั้นๆง่ายๆสบายๆนะครับให้ความรู้กับประชาชนเขาเรียกว่าฉ้อโกงเป็นสันดาน นะนะครับนะเดี๋ยวนี้มันคนที่ฉ้อโกงเป็นสันดานเดี๋ยวนี้มันก็เยอะ ก็มีกันทุกอาชีพ มีหมดทุกอาชีพ นะแม้กระทั่งอาชีพทนายความเห็นก็บอกว่ากองปราบจะแจ้งข้อหาฉ้อโกงเป็นปกติธุระหรือฉ้อโกงเป็นสันดานเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ความจริงแล้วจะมีความผิดหรือไม่ก็รอศาลตัดสินเดี๋ยวก็จะหาว่าพี่เดทำตัวเป็นศาลไปตัดสินคนนั้นคนนี้ผิดถูกนะครับนะนะฮะ นะฮะ เออนะครับอันนี้ก็เรื่องของอ่าหมอดูนะครับ ใครที่ได้รับความเสียหายก็ไปแจ้งความที่กองปราบนะ นะครับนะเพราะว่าเขาตั้งคดีกันไว้ตั้งรูปคดีกันแล้วนะครับที่โดนหมอดูโดนหลอกสิงกิเลนอะไรต่างๆนะครับ หรือบางคนก็ได้สิงได้กิเลนไปแล้วบอกเอามาจากเมืองจีนเอาทำไปทำมาดันไปเอามาจากสระบุรีอันนี้ก็คือการหลอกลวงประชาชน นะครับนะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเรื่องแรกก่อนนะครับ นะ นะครับเนี่ยแหล่งข่าวบอกว่า หมอดูคนนี้อ้างว่ามันเป็นทายาทรุ่นสิบห้า นะครับเอ่อนะครับปรากฏเขาไปตรวจสอบมาแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย นะครับนะเป็นการหลอกลวงทั้งประวัติหลอกลวงทั้งทุกสิ่งทุกอย่างแต่งเรื่องขึ้นมาโหราศาสตร์ก็ปลอมอะไรก็ปลอมแหมน่ากลัวนะ เออคนหลอกลวงคนโกงนี่มันมีศิลปะ ในการที่จะทำให้คนเชื่อนะเนี่ยเขาบอกเลยพ่อขับแท็กซี่นั่นน่ะสิ โอ้ยอะไรกันขนาดนั้นนะครับเออจริงๆผมก็เคยเจอหมอดูคนนี้นะเจอเจอพ่อเขาด้วย ก็พูดเก่งเหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูกนะ นะครับและแล้วเขาก็เคยมีคดีฟ้องร้องกันระหว่างพี่น้องนะ นะเรื่องการเป็นหมอดูเนี่ยก็มีการฟ้องร้องกันเนี่ยที่ศาลจังหวัดธัญญะลองไปดูนะฮะ เนี่ยตัวตัวหมอดูเนี่ยก็มีการฟ้องร้องกับพี่ชาย นะครับแล้วผมก็เคยเจอพ่อหมอดูนะ นะนะครับก็เป็นคนพูดเก่งทั้งคู่ นะครับแล้วเวลาไปไหนไปศาลเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่มีคนใส่เครื่องแบบประกบเลยนะนะครับเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่ธรรมดาเนี่ยหมอดูคนนี้ เพราะผมเคยเดินทางไปศาลกับเขาด้วยกันนะครับนานแล้วหลายปีแล้ว นะครับนะนะฮะก็อันนี้ก็ พี่เดย์ไม่สบายดีขึ้นอย่างวันนี้ดีดีขึ้นแล้วครับจากประเทศสเปนคุณลิลลี่ฮัทขอบคุณมากครับที่ห่วงใยกันนะครับ นะครับสเปนผมยังไม่เคยไปเลยเดี๋ยวมีเวลาน่าจะไปนะไปที่มาดริดสเปนนะ รักนาเดครับอย่าให้ ค่า คนอื่นนะครับนะ นะ นาเดให้ ข้อมูลกฎหมายดีครับคือเวลาผมจัดรายการเนี่ยผมก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องคดีความเนี่ยให้ข้อมูลทางด้านกฎหมายกับประชาชนนะครับอย่างเต็มที่ บางครั้งมันอาจจะแบบขัดสายตาคนส่วนใหญ่บ้างไม่เป็นไรแต่ว่าเป็นการ พูดตัวบทกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริงนะครับเป็นกำลังใจให้พี่เดครับ นะทนายเดหน้าผ่องนะวันนี้นะแอปแอปหรือเปล่าครับตกตกปกติผมเนี่ยเป็นคนที่ นะหน้าเหี่ยวย่นอยู่แล้วเพราะเป็นคนแก่ครับหกสิบกว่าแล้ว สเปนน้ำท่วมค่ะอย่าเพิ่งไปเลยคุณฮาเดน ฟิกเกอร์บอกนะครับขอบคุณครับ สวัสดีพี่เดจุกรูจุกรูให้ฟังหน่อยจุกรูจุกรูหยี่ฮิ้วนะครับก็เป็นบุคลิกของผมนะ ใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็เลื่อนผ่านจบ เป็นคนสนุกสนานไม่ซีเรียสจริงจังอะไรมากนัก แล้วก็อีกเรื่องมีคนแซวผมหรอกเนี่ยเวลาจัดรายการเมาทุกครั้งไม่มีครับ ในเวลางานตั้งแต่แปดโมงครึ่งไปเรื่อยจนถึงเย็นนะผมไม่มีกินเหล้าเมายานะ ผมจะกินเหล้าเมายาหลังจากเลิกงานคล้ายๆเหมือนคนญี่ปุ่นนักธุรกิจ เนี่ยญี่ปุ่นในเวลาหลังเลิกงานเนี่ยเมาหัวลาน้ำนะครับ นะผมเองก็กินไวน์กินอะไรหลังเลิกงานในเวลางานมันเอ่อไม่สามารถที่จะไปนั่งกินเหล้าเมายาได้นะครับเพราะผมเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็เป็น วิทยากรสอนกฎหมายสอนเทคนิคการทวงหนี้สอนความเสี่ยงอะไรต่างๆนะฮะ นะครับลูกน้องผมเยอะแยะมากมายหลายสิบคนนะครับแล้วก็มีสำนักงานถึงสองแห่งที่รัชดากับที่รามอินทราเพราะฉะนั้นในเวลางานเนี่ยผมต้องทำงานครับ นะไม่ใช่มานั่งกินนั่งแดกไวน์ในเวลางานอันนี้ไม่ใช่นะครับ นะถ้าทำตัวอย่างนั้นก็คงไม่มีวันนี้นะครับแต่ว่าหลังเลิกงานเนี่ยผมก็กินเหล้าเมายาก็เหมือนคนทั่วไปอะนะกลางวันผมเป็นผู้บริหาร กลางคืนผมเป็นอะไร ขี้เหล้าเมายานะครับนะกลางคืนนะเหมือนเพลงอะไรกลางวันผมเป็นผู้บริหารอะไรเนี่ยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น ในเวลาทำงานในเวลาที่มานั่งไลฟ์สดอะไรต่างๆนี่ผมก็ไม่ได้เมาอะไรนะครับ นะบางทีผมพูดว่าเมาไวน์แล้วมาจัดรายการผมก็พูดให้มันสนุกสนาน นะครับแค่นั้นแหละ ก็กินมาอย่างมากสักแก้วสองแก้วอะไรนิดหน่อย นะครับนะส่วนใครจะด่าชางอะไรเต็มที่เลยนะครับ ถ้าด่าผมมีความสุขก็อยากให้ด่าผมทุกวันเช้ากลางวันเย็นเผื่อท่านจะดีขึ้นสุขภาพแข็งแรง นะครับดีว่าไปนั่งกินนั่งแดกเยี่ยวอะไรก็ว่าไป หรือใครจะกินหรือจะแดกเยี่ยวก็แดกไปผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะว่ารสนิยมมันต่างกันผมชอบกินไวน์แต่บางคนก็ชอบกินเยี่ยวแดกเยี่ยวก็แล้วแต่เขาไป สบายๆนะครับใครจะวิพากษ์วิจารณ์จะด่าด่าผมด่าพ่อแม่ผมเต็มที่เลยนะครับ นะครับนะไม่มีการฟ้องร้องเอาตบายเลยนะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบแล้วก็ เอฟ ซี ก็ inbox มาหลายคนบอกว่าพี่เดย์อย่าอ่านคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ อันไหนที่มันด่าทอเราก็เลื่อนผ่านมันไม่ต้องอ่านมัน ทำให้เสียสมาธิในการจัดรายการก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สบายๆนะครับจุกรูนะครับนะ นะครับกินไวน์มาทางนี้กินเยี่ยวไปอีกช่องหนึ่งนะครับถ้าอยากจะดูกินเยี่ยวก็เชิญอีกช่องหนึ่งตามสบายนะครับ นะถ้าช่องกินไวน์ก็ช่องพี่เดย์แต่ถ้าช่องกินเวียกินเยี่ยวกินอะไรก็อีกช่องหนึ่งคนละช่องกัน นะครับจุกรูจุกรูนะครับ ทุกคนต่างมี เอฟ ซี ครับ นะต่างมี เอฟ ซี เป็นของตัวเองผมก็มีอยู่ สองสาม ล้านคน นะช่องกินเยี่ยวเขาก็มีหลายล้านคนเหมือนกันเพราะนั้นก็เลือกเอาระหว่างช่องกินเยี่ยวกับช่องกินไวน์ นะผมว่ากินไวน์น่าจะเป็นประโยชน์กับสุขภาพนะ แต่แดกเยี่ยวเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะครับก็แล้วแต่ อืม นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของตีเรื่องของอะไรหมอดูนะอืม นะครับเรื่องของหมอดงหมอดูนะครับ